สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันวันนี้เป็นวันที่ 24 นะครับ วันที่ 24 สิงหาคม พศ 2567 ครับกับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube นะครับฮักนะสุรินทร์วันนี้ผมนำเรื่องราวของตัวเลขพี่อดุลมาฝากกันฮักนะสุรินทร์นะครับยังไงผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นี่เป็นช่อง น้องใหม่นะครับเพิ่งทำได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่ทำมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้จริงจังนะครับ วันนี้ก็เลยจะจริงจัง แล้วก็จะทำช่องนี้ขึ้นมานะครับฮักนะสุรินทร์เรื่องราวดีของ สำลีคนดีมีน้ำใจหรือว่าฮักนะสุรินทร์เป็นช่องพี่ช่องน้องกันยังไงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่องนะครับฮักนะสุรินทร์กับแนวทาง ลาวพัฒนา AI งวดประจำวันที่ 26 สิงหาคม พศ 2567 AI ให้ตัวไหนบ้างครับ งวดนี้นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่างวดที่ผ่านมา AI ให้ถูกมา 2 งวดติด 3 งวดติด 4 งวดติดเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้ตัดเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้นะครับ แล้วตัดให้พร้อมเบ็ดเสร็จสำหรับตัวเลข AI ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 สิงหาคมก็บอกว่าช่วงนี้นะครับหวยลาวพัฒนาเนี่ยติดเลข 8 เลข 9 นะครับจะติดไม่ติดเราไม่รู้นะครับ เพราะ AI ให้มาแบบนี้ผมก็ให้ไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับกับเรื่องราวดีๆทางช่องฮักนะสุรินทร์นะครับ ช่องน้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับกับเรื่องราวดีทางช่องนี้ด้วยนะครับผมก็นะฮะคอนเทนต์ช่องนี้จะเป็นคนหน้าขาวรูปหล่อหน้าตาดีครับหน้าขาวรูปหล่อหน้าตาดีฮักนะสุรินทร์กับ AI นะฮะ ให้แม่นจริง นะครับ ลาวพัฒนา 26 สิงหาคม นะครับลาวพัฒนา 26 สิงหาคมยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวผมจะตัดตัวเลขให้พร้อมเบ็ดเสร็จนะครับ ตัดแล้วก็วางให้ด้วยนะครับ พอดีบางคนซื้อแล้วไม่ตัดกันเนาะ ซื้อถูกมาหลายงวดแล้วแต่ไม่ตัดกันเดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับ พี่ตัดให้พร้อมเลยนะครับ เลข 3 ตัวบนนะครับ ก็จะมีเลข 2 ตัวเนาะ2ตัวก็จะตัดให้เรียบร้อยนะครับ ตัดให้พี่พี่ก็ไปพิจารณาเอานะครับผม นะครับ ตัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เลขทั้งหมดมี 4 ชุดนะครับ 5 ชุดกับ 3 ตัวนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วย กดไลค์กดแชร์ครับกับฮักนะสุรินทร์นะครับ เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ ที่แอดมินจะได้ผ่านกฎเกณฑ์ของทางช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดทางช่องนี้ด้วยนะครับ มีการไลฟ์สดทางช่องนี้ด้วยก็เป็นช่องพิเศษนะครับ ด้านหลังก็เป็นไฟนะครับ เพื่อไม่ให้มันซ้ำซากกับตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ไปไหนเลยเมืองสำลีอยู่แต่ที่เดิมๆนะครับไอ้หน้าเก่าๆอย่างเงี้ยฮะทำไมอยู่แต่กับต้นไม้อยู่แต่กับต้นไหลอยู่กับตรงนี้นะครับ มองอื่นบ่ไปจักเทียเดี๋ยวเขาสิว่าได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าได้นะครับ เดี๋ยว YouTube จะว่าได้แล้วก็เป็นอัลกอริทึมนะครับ ผมก็เลยว่าเออเอาแสงสีเสียงมาใส่ข้างหลังสักนิดนึงนะครับ เพิ่มรสชาติสักนิดนึงนะครับ เพิ่มให้มันดูสีสันแล้วก็มีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับกับ ฮักนะสุรินทร์งวดประจำวันที่ 26 นะครับลาวพัฒนายังไงก็ฝากด้วย แล้วผมจะลงเลขวิ่งสายทหารให้ แล้วก็เลขพี่อดุลให้นะครับในคลิปสั้นทางช่องฮักนะสุรินทร์ทุกคนจะได้เข้ามาชมกันแบบสบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมน้ำแน่นะครับสู้ๆครับช่วงนี้ลูกเรียนยังไม่จบนะก็เลยต้องสู้นิดหนึ่งยังไงก็ฝากด้วยนะครับอ่ะมันมีอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยว นะครับเพื่อไม่ให้ อันนี้จนเกินไปนะครับยังไงก็ฝากพี่ด้วยแล้วกัน เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับด้านหลังก็อาจจะมีไฟแพรบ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 ก็ไม่เป็นไรคงไม่ว่ากัน เพราะว่าก็คือเป็นการทำไม่ให้มันซ้ำซากนะครับโอเคครับอย่างนี้วันนี้ฝากด้วยนะครับฮักนักสุรินทร์กับ AI ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 สิงหาคม งวดก่อนมาเต็มๆนะครับ 4554 นะครับลุ้นต่อ 26 สิงหาคมที่จะมาถึงนี้ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับผม